สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ไม่ได้มาต่อให้นะคะ เพราะว่ามันหาย เราจะมาทำอันใหม่กันนะคะวาดรูปเสร็จแล้วติดสกอตเทปเสร็จแล้ว เราจะมาตัดขอบเสร็จแล้ว มาระบายสีกันค่ะ ไปดูกัน นี่นะคะ ระบายสีเสร็จแล้วต่อไปก็จะไปติดสกอตเทปกันเลย ไปดูกันเลย นี่นะคะ ติดสกอตเทปเสร็จแล้วต่อไปก็จะมาตัดกันเลยนะคะ ไปดูกัน นี่นะคะพอเราตัดเสร็จแล้ว เราก็จะเอามันมาประกบกัน แบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะต้องเอาสกอตเทปมาติดกันรอบๆเลยนะคะ ไปดูกันเลย นี่นะคะพอติดสกอตเทปเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราให้เห็นนะคะ ไปดูกัน นี่นะคะก็จะเป็นอย่างนี้เลย มันจะมีข้างใน เราก็จะเอานุ่นหรือถุงก็ได้ยัดเข้าไปไปดูกันเลย ต่อไปนะคะเราก็จะเอาอันนี้ไปติดกับตรงนี้นะคะ ไปดูกันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ บ๊ายบาย